ป๊าดพี่น้อง
เป็นแดงๆเลยจ้ะ
เป็นแดงๆเลยครับ
หกดอกเนาะ นี่แต่กำลังพอดีเนาะ สองจูมจ้ะ จูมกำลังงามเนาะ จูมพี่น้องงามมากจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกปานาอาพญามยายและเอฟซีเก่าซีใหม่ผู้เข้ามาชมทะโลกน้ำครับ เสาร์มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้ามาฟอนคือเก่าจ้ะพี่น้องวันนี้ก็พาเขาป้าไว้แน่จ้ะเพราะว่าสองสายมาติดธุระจ้ะกับไปดูผู้ชมกันจ้าสิมานกันบอไปกันได้จ้า
ไปครับพี่น้องไปดูเบิ่งน้ำกันครับ มาขอกันเสาร์มื้อนี้ก็เสาร์วันที่ ยี่สิบหกพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายที่มามื้อนี้กับปลาบะน้องเม็กตำบลคาอำเภอพุนทลิกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เสาร์มื้อนี้ครับมาไหวแน่ครับพี่น้องเพราะว่า ช่วงเสาร์สิติดธุระครับที่ได้ไปธุระครับก็เลยมาไว ไปลุ้นไปชมกันครับมื้อนี้ว่าสิได้สิมาเฮ็ดหยังกันแน่ครับไปครับ ก่อแดงสองจุ่มแรกครับ
ดอกแรกแหกมานจ้ะ จุ่มนึงจ้ะ
ก่อแดงครับ
สองจูมจ้ะ
ก่อแดงครับ
สองดอกจ้ะ ดอกกำลังงามจ้ะ มีหลายจูมอยู่จ้ะโฮมนี่เนาะ อืมสองจุ่มจ้ะพี่น้อง อืมน้องของเพิ่นอยู่
มันอยู่ในหมองหมดครับ การเจ็บเลยนอนสะกอย
จ้ะ
หมดลีนครับ จูมหนึ่งครับ
จุ่มกำลังงามจ้ะ
ช่วงนี้เป็นเฮ็ดขาสั้นๆเนาะสะกอย
จ้ะ
ลองจูมครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ
ก่อแดงครับ ก่อแดงสองจูมครับ
อืม ออกจอ <laughs> เดิน บ่มีขาพอดอก
สองจูมครับ
จุ่มกำลังงามเนาะ
ก่อแดงครับ ผึ่งไข่ผึ่งขาวครับ
อืม
ก่อแดงครับ
จุ่มกำลังงามจ้ะ อืม สองจุ่มจ้ะ โฮมนี่ก็เป็นสิบจ้ะพี่น้อง
นี่จะจุ่มๆเนาะสปอย
จ้ะ ออกไหมจ้ะ
จุ่มนึงครับ จุ่มหนึ่งก็ยังไข่เนาะสปอย
จ้ะ จุ่มกำลังงามจ้ะ ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ สองจุ่มจ้ะ
ดอกบานมันครับ
บานกำลังงามเนาะ ขาเพิ่นสั้นเนาะ
ขาสั้นแล้วก็เป็นเห็ดดอกน้อยเนาะ
จ้ะ
ปวกกิน
ปวกกิน
กำลังงามเลยครับ
งามแฮงจ้ะ
คันรุ่นนี้เนาะสกอยเตรียมกระตาเนาะ นี่เป็นเห็ดดอกน้อยครับ แต่ละห่มนี่บ่ต่ำกว่าสิบเนาะสกอย
จ้ะ
ดอกใหญ่เพิ่นครับ
จูมเลยพี่น้องงามแฮงจ้ะ มีแต่ดอกจูมจ้ะ
หลังจนแตกเนาะสกอย
ผมเลยบันทึกแดดเนาะ นี่คือแตกเปิดโฮมเนาะ หลังเพิ่นนี่จ้ะพี่น้อง กำลังพอดีเนาะ
จุ่มหนุนนี่กำลังงามครับ ป๊าดพี่น้อง
เป็นแดงๆเลยจ้ะ
เป็นแดงๆเลยครับ
หกดอกเนาะ นี่แต่กำลังพอดีเนาะ
แกงน้ำแดงครึ่งเนาะสกอย
จ้ะ
หวานครับเห็ดก่อ
แกงหวานให้เด้อจ้ะพี่น้องเห็ดก่อ
มีแต่จุ่มงามครับ
อืมงามแม่งจ้ะ
เห็ดรังเขียวครับ ผึ่งไข่ผึ่งขาวครับ หมู่หนึ่งครับอยู่นี้ โฮมนี่ก็หลายดอกอยู่ครับ
ดอกกำลังงามเลยจ้ะรุ่นนี้ สามดอกเรียงเลยจ้ะ
ดอกบานมันครับ
จูมคมจูมขาสั้นๆจ้ะ บ่เห็นหอดขาเพิ่น ดอกกำลังงามจ้ะ ตอนกำลังงามจ้ะ
แต่ดอกงามๆเนาะ
จ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกันครับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง เข้าป่าเช้าๆมื้อนี้ก็มาสุดยอดเลยจ้ะตานี่ก็เป็นเห็ดแดงกอล้วนๆจ้ะมื้อนี้ก็ทายแต่เห็ดแดงกอเนาะ เขาแต่ละโฮมนี่จ้ะพี่น้องเป็นโฮมโฮมละสิบโฮมละสาวดอกจ้ะหมานสู่โฮมเลยจ้ะ ตานี้เฮาเป็นเห็ดรวมๆจ้ะก็บ่ค่อยได้ทายจ้ะพี่น้องก็ได้ทายแต่เห็ดผึ้งไข่เนาะ ก็ได้ทั้งเห็ดขาวดินเห็ดหลังเขียวเห็ดแดงนาจ้ะ ตานี้ก็ได้จนครึ่งกับตาใหญ่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดเนาะเห็ดกอนี่มีแต่ดอกจุ่มๆเลยจ้ะ มื้อนี้มีแต่ดอกงามๆเลยเนาะหมานสุดๆแล้วจ้ะ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าหมานสุดยอดเนาะสาวก้อย
จ้า
มามื้อนี้หมานเฮ็ดกอครับมื้อนี้มีแต่จุ่มๆงามครับ แต่ละโฮมนี่ก็ออกหลายอยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
แต่หากดอกบ่ค่อยได้ใหญ่ครับคันดอกใหญ่ๆอยู่ เหลือตาเนาะสาวก้อย คันจงไว้ก็คือสิบ่ใหญ่ครับพี่น้อง ก็เก็บเอาแต่ดอก ซ้ำหนึ่งเนาะดอกน้อยแห้งก็จงไว้อยู่ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ หมายที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปสอดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวคอยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ